เม่สทงค่าเม่สทงปีปีน้องๆเอ้ยกอเอ็ดเสพผัวปันแห้งข้าวใส่หมอหอมกูก็กูก้นกูดีกูตังตะออมอตังเซงขาอ๋อเมื่อในเป็นวันที่18เดือนธัน,น,นวาคมปี2ร2 1ค่ะในตอนในเดออนปีปีน้องๆเฮาค่ะกอดด้วยเงาลายที่หมอแสงเขียวอีกนึงว่าจังไหนค่ะอ่อนต้อสู้เฮาค่ะมาถ่มด้วยร้องในค,ะออค่ะอ๋อ่ะในเอ็ก็ลีนกวนที่หมอแสงพาการมีก้นหายหลายไ,ไวัในอ๋อลีนหมอแสงเขียว ทางหมอเหล็กอันมีดีวันนำหมอจะเว้งผาการเมืองคางกึ้งกางกวนปั้งแลมีกว้นหมาเจ็บอีกดั้งมีกว้นไฮไลายไวในะคะ่ะ เมื่อวันที่สิพเดือนธทนวาปีส5 2เเ้าเอดหลือน,นหกใหม่ฮาคาปีไต้อสอยหนึ่งปัสสิพานีย่มกลางคํานั้นมีก้นเมืองในปื้นตีอ่อนกันก,นกว่า5าแสงจ้อมหมอแสงเสแต่ให้ไ่มาเป็นเงื่นกําจอยในหน้าหอตาเฮิอนไผมันไหนแหล่เลยเป็นเพกึ่งกลางลินกวนปังยางก้นเมืองแปดเกาะหายหลายไวหนึ่งเกาะวนไก้ไนเมืองในปื้นตีก็อหนึ่งล้านในว่าลเรนกวนปั้งในเป็นเมือข้าวยา่ากลางขึ้น 8ปมองเสียวและมีก้นหมาเจ็บ8ดก่อใน8ดกอนั่นเลยส่งห้องอยา2อก่อหลือนั่นแต่ก็หมาเจ็บกันอิดออดก้อยแตาก็หนึ่งซ้ำในซื้อห้องวานลามิ้นเป็นผู้ใจอายุ22าสปีไฮไลท์ไว้แลถึงวันที่สิในก่อหาตัวมั่นใจอํำไปโทบเลคะ่ะ เมื่อในปีสองแห่งซ้าพ่องข้าวเฮือข้าฝนนั้นมีก้นเมืองในปืนตีอ่อนกันกว่าโคดแสงเสลินกวนปั้งและมีก้นเลยหลุดตายปากป้ายในขาออข้อมูลอันในลเลยปป้งอิงมาที้องการข่าวได้ฟีดอมออกไวค้ค่ะลูกดีในเสข้าวใส่หมอหอมเตกอ่อนปีป,ป,ปีน้องทองเฮาวกว่า กัาตุ้ยตีหมอแสงเขียวอิดหนึ่งในคะนนาะวามันเป็นเจังหือมีจเจงหือปเป้ย่อกอเมื่อปีกายกล้วยนะเป็นพ่องเลินทนที่เจ็ดค่นเนาะลีนกนลิวนปั้งเหวาก็มีก้นเลยลู่ตายในตั้งนําตั้งหลายค่ะนะเนะมื่อปีกายพ่นมาในกล้วยในะค่ะเอาขามาถอมด้วยลองในอิกหนึ่งค่ะอันนี้เป็นปองกว้ามในคันเนาะปองกว้ามในค่ะเมืองแสงเขียวปาเทินอําเขียวอื่นกินทายใจก้น อาทางอําเป้ตั้งกาดอาทางอําเซงใจเซงตายต่อเต้งไผอําเลียงเขาไผ่ตีนมือเปลี่ยนคาต้องไผอําห้องปันหลเชื่อในเป็นข้อความกับถูกใต้เขาคามีไว้ป่องว่าป้อว่าเกิดเป็นกน้นมวนเป็นหางมาในเดเลลูกเตนเหตุการ์นหากนเกล่งต้องโตเก่านาเฮินหาป้านาวานตาสน นาเอิงตาเมืองเจนใยอิงเนอโฟอนต้องมาทับกันหลายวันเสีเมื่อวันที่สองเหือนทนจคมปีสองเห่งเศ้าข้าย่ามหมอกเข้าย่ามกังในหมอโค้งงงรึ่งน,นันเกิดเปิงเป็นลิ้นกวนหยาดปังลงตีหมอแสงเขียวพาการควยขาเจเมืองคางข้อนน้า กลมลินหินทรายอีปัดเอากวนกว่าเหตุการ์ค่ะเนาะอีปัดเอาก้นอันกว่าเหตุการ์ซื้อตึกคนซอกหาแสงเขียวอันเป็นจากเสียงคิวฮึหาเก็บจากปิดจากปอดเสียงียวจะไหได้ซากอยื่ลินหินทรายอันคอมปานีเขาคุดถอกกองไว้นันไล่ลงตกลงกว่าในน้ำนองลงเสียวเล้เฮ็ดให้ก้นเลยลุตดดายกว่า ตั้งน้ำไหนอ่ะมังก็เฮ้ยจา้าไหนมังก็ก็หายไวค่ะนะเมื่อพองนั่นค่ะก้นที่อันกว่าหาแสงในะมีหมอก8ปดปากก้อนะค่ะวนะอันหายก็มีเส้นไม้อันสื่อค่ะเขาออกเป็นตั้งการในก่อนนึงปากปลายในค่ะก้นอันเลยรู้เสียงต้ายเมื่อปีกายปนมาในก้ยในค่ะเป็นเจ้าหนังนั้นในเศต้าก็ไหนกะ้นก็ยังตึกอ่อนกันก็หาแสงอยู่มังก็ค่ะเจ้อย่อม ปื้นปล่อยสายใจฮัดต้าอยู่นั่นก็มางเผาเพราะว่าแย่เสียงลีแสงเขียวนําคึกเข้มอันกึเหรือไว้ซัจาจังเลยเป็นเงินอยู่แอสตรามันเป็นโฮเหมือนเจะในกอมีมันจังหลกลายเฮ็ดให้ภาะวะโจปานแค้นใจมากเนี่ยปื้นตีในหมอแสงเขียวผ่ากกานในกำนำเป็นปื้นตีลินห้ามเป่าป่างลงไว อําม,มีต้นไม้ต้นตอกมางตีลดลงคอมปานีเขามาถอกคอยลินไว้เป็นกองลงเมือนหนังกองยุคยากลงเจ้าในกอมีเกี่ยวกับไปล,ลองน่เสีโพลงแหลนน้นำลินหินผาที่เมืองไทยทศสางวาลินอันโคตเสมากกองกันไห้ในเป็นลินพุยลินโพง้งอ่ำใจลินแก่น ปอว่าฝนตกงมาทับกันอะไรวันไหนจึงอิงเนินในหมอแสงเขียวกออําม,มีต้นไม้ต้นต่ออมหอบนําไว้แลลินจังก่วนล่งไลง่ลายง่ายว่าจังไหนปนมาเมือนในเหลือนโทนสิเปปีส5 1เหสิหานันกอที่หมอแสงเขียวผากัานในเกิดเปิงเป็นลินหยาดหยดก่วนปั้งในหนังเก้าในข้าวเตลว่า ลิ้นกวนปั้งใหญ่ลงเหมือนกันเมื่อน,นั่นในก้นเลยลูกตายดีเอสุดมันมีหนึ่งปากสิหกอนในะาโพล่งแหล่นเขาทัดสางป้าหวาดดีหมอแสงเขียวพาการในลิ้นกวนมามีก้นลูกตายมาหล้ายปอกยห่ยวอ่าก้อมกาปอกในปีกายปีอ่อนจนไหนกล้ยปอกในกอ่อเตออ่าใจปอกลื่นสุด พ้องข้าหือข้าฝนในให้หมอตด้วยเงาลายฝ้าฝนสีจังเข้าเหตุการณ์นั้นสั่งถูกสู้ในอ่อเว้งผาการอันจือลือว่าเมืองแสงเขียวในย่ามเลียวอยู่ไว้เนเจเม,มืองคางปอดตกเอิ่มจำตังเตื้องแจงเจงมืองคมตุมเมียมมายานฝ่ายโตก๊กเว้งมิดจีนาหมอกเก่าสิบลักอยู่ฝ่ายหองเว้งลงตาก,กวงหมอกหนึ่งเหงกิโลเมตรวัานไหน หม้อแสงเขียวพาก้านในเป็นหม้อแสงเคียวอันใหญ่สุดในโลกโอ้โ oh. หใหญ่สุดในโลกค่ะหวนานน่ะพี่น้องค่ะหม้อแสงเขียวพาก้านใ้เป็นอันใหญ่สุดในโลกค่ะเมื่อคมตุมเมียมมาในก็เป็นผู้ส่งออกแซงเขียวใหญ่สุดในโลกลงฟ้าเหมือนกันเลยค่ะแยงเคียวอันออกที่เมืองขางในหนึ่งปีเล่เงินเขาสามสิบปีเรียนต่อละสามสิบล้านล้านว่าจังไหนค่ะอ๋อ อ๋อค่ะอันนี้ก็อยู่ที่ฝ่ายหาคสาโคของสภาวะเก็บข้อมูลสีให้งานปืนเผาไว้ว่าจังไหนคะ่ะ อ๋อค่ะในก็ปดอ่อนตอนนึงเข้าคามาเลยเพี้ยนคันอามือเหลียวเข้าขาก่อนเลยหันในตาเย้าเนาะว่าหมอแสงเขียวเน่ันอยู่ดินไหลยันไกเว้งไหลเว้งกระด้านกระดิกาหื้อไหค่ะเนาะขาเน่ก็เป็นตอนปองกว้างไหค่ะอ๋อข้อมูลอันนี้ก็เลยป้งอิงออกมาที่ห้องการข่าวพูดดยหอก่าเกี้ยอมตอมเตรียมไว้ข้อมูลเกี่ยวกับเลยลองหมอแสงเขียวไนค่ะนะอยู่ที่ในเซก็ขค่ย้อนฝากฟังถึงพี่นองค่ะอีกหนึ่งเนาะมือเหลียวก็มันติเข่าข้าวฝัวนะวะ เด็เขาข้าฝนย่าในี่ยเสียแล้วป่าถือมากข้าฝนเนี่ยจึงมันก็เตจังเป็นคานอ้อยมันจึงข่าวที่มันได้เข้าคาถอมกว่านั่นก็เปิงเป็นมันตึกเป็นเมื่อวันที่1 5บหปนมาในกล้วยเนี่ยค่ะอ่าสืบไน้่กว่าก็เด็เขาข่าฝนฝนเด็กตกมาติกที่ย่วและพี่น้องเฮาคาเจอหาแสงกันในก็แค้นต่อเติมฟังใส่กำเนใ่ยนอ้อยูยุีดีในสิไม่อกไม่ใจถึงพี่พี่น้องนเข้าคาเนี่ยอก็แค่ย้อนให้จอยกันสืบเป็นแพ้แล้วก็มองบอกต่อๆกันค่นเนาะนังหหิอพี่น้องคัดเดจังฟัง กันนนใปอลารว่าแสงเขียวในคอนโหมันก็เด็ดจึ้มเขาในอกในใจกูก็ก็เพราะว่ามันหางหลีกูก็ก็ไใใจจ่อแม่นค่าแสงเขียวในคันนะ แงคิวในน้าหางหรือแต่จึงหนังแค่พังดีอันท้อค่ะลหลหันในค่ะนะภายไรเลใจแสงคิ้วพองค่เอฟรอมไร่การข้าวใส่หม้อหอมในภายไรดีเลใจแสงคิวจอยเด็กปันมันนึงด้วยคารุ่ในขนะอันได้เดมใจห่างนาทมเสียงกลางใจกันมังก็เดลใจแสงแ้งมังก็เดลใจแสงสมมังก็เดลใจแสงกล่ำจะเนี่ยข้าวใส่หม้อหอมก้อนนึงกับปันนึงค่ะนะข้าวในก็เลยใจแสงคิวเหมือนกันในขนะอ๋อค่ะอยู่ดินอ๋อค่ะ ในกอมาตรต้นตาปีนอาค่ะตั้งปอดอเกี่ยวกับเวลองผัาก,ก้านค่ะเนาะหมอแสงเขียวในอ้ยเยืนจมกูกก็ที่แห่ผอมปันแห้งค่ะย้อนให้อยู่ในกินหวานและรดเพกันกูก็เสก้มค่ะเนาะเหมือนทรงค่ะ